สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ เราเดินทางจากพนมเปญไปไหนนะพี่ฮัท
กำปงชนัง
กำปงชนัน
ครับ
นะฮะระยะทาง
อ่าร้อยร้อยยี่สิบกิโล
อ่าร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับ เราออกแต่เช้าครับ แต่ตอนนี้ได้ประมาณสี่สิบกิโลนะฮะคาดว่า
ไอ้รถ รถเราตอนนี้เป็นรุ่นออโต้นะ
บ่ายๆจะถึง
เพราะว่าถ้าถ้ารถติดแอร์จะเย็น
<laughs> เลย
แต่ถ้ารถวิ่งแอร์จะร้อน
จะร้อนตอน
นี่
เป็นเป็นรุ่นใหม่ของกัมพูชา
มา เอ่อมากับบอสใหญ่ครับพาสโกเวิร์นไว
แล้วก็เสียงก็จะดังหน่อยเพราะว่าตอนวิ่งต้องเปิดกระจก
ครับเพราะเกียร์ออโต้เอ้ยแอร์ออโต้
ระบบออโต้
ไอโอโต้
พอตอนรถพอตอนรถติดเราก็ต้องปิดกระจกเราอายเขา
นะฮะ เออพูดไปก็มันได้สิบนาที
โอเค
เนี่ยนี่ก็ถ้าถ้าตรงไปเนี่ย มันจะขึ้นไปไหนอะพี่
ไปกำปงชนังอ่าโปสัตบัตตะบอง
ครับผมจะนั่ง
แล้วก็ออกไปบันแรมเลย ทางเนี้ย
อ๋อเอานี่มันลงใต้เหรอ
ลงใต้
แล้วกับเส้นเส้นนี้ไปถึงพัตบอง
ผม โอ้พัตบองนะครับ
บัตตะบองก็ปอยเปต
ด่านมะแหลมมันนะ
ครับ
จันทบุรีสอยดาวนะ
นั่นแหละนั่นแหละครับ
โอ้ครับ
เส้นนี้ก็ออกปอยเปตได้
อ๋อปล่อยเป็ดได้นะครับ ผมนึกว่าขึ้นเหนือมันนะเนี่ย นั่งเครื่องบินเนี่ยหลงทางเลยหลงทิศเลย
Merge onto Asian Highway one.
เพราะนานๆนะเข้ากัมพูชาเนี่ย นั่งเครื่องบินส่วนมากก็จะเดินมา
เดิน เดินเข้าตามช่องธรรมชาติ
<laughs>
อืม
เอองงมากนะครับ พอนั่งเครื่องบินมานี่งงมากเลยตอนนี้
ที่สำคัญเดี๋ยวเราจะนั่งเครื่องบินกลับด้วย
<laughs>
จากเสียมเรียบ
จากเสียมเรียบนะ
นั่งเครื่องบินกลับห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ low cost นะ <laughs>
ห้าทุ่มครึ่ง
เนี่ยพระโคบาแก้ว
เหรอโอ้เออถ่ายไม่ทันนะฮะนี่ก็เป็นเส้นทาง ถือว่าถนนดีอยู่นะ
ถนนดี
เพิ่งสร้าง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 ตอนโควิดเนี่ย
ถนนเพิ่งสร้างใช่ไหม โอ้เพราะโควิดไม่ค่อยมีคนเดินทางเนาะ
ครับ
เออ <laughs> ถนนเลยดี
อันนี้ถนนดียังไม่หมด แต่ถ้าที่ลาวถนนดีหมดแล้ว
เออเออ เราก็จะอยู่กันอยู่ สี่ประเทศ มีลาว มีพม่า เนี่ย
พม่าตอนนี้ยังเข้าไม่ได้
ยังเข้าไม่ได้
เพราะว่าเขายังยิงกันอยู่
ครับ ตกลงกันยังไม่ได้
ถ้าจะอีกนานเพราะว่า กลุ่มพวกคนกลุ่มน้อยกับนักศึกษารวมตัวกันแล้วก็
โอ
เริ่ม้ ชนะทหาร
เหรอฮะ
ตามตามเมืองขอบขอบ
ครับ เออ
แล้วเขาก็ทหารก็ถอยทัพมาแล้วก็กำลังรวมทัพใหม่
โอ้
แล้วก็กำลังจะเข้าไปใหม่
<laughs> พอแล้วพอแล้วการเมืองไม่เอา <laughs> เพราะเราต้องเข้าต้องออก <laughs> เออ อยู่
ตรง
บ้านใครบ้านมันนะฮะ
ของเราไม่มีพรรคไม่มีพรรคเพราะเรามีแต่พวก
เออ มีแต่พวกเนี่ย นี่ โอ้เนี่ย ผมก็นึกว่าเรากำลังขึ้นเหนือของกัมพูชา อ่าไปทาง เอ่อติดลำโขงติดทางสปปนนไม่ใช่นะครับตอนนี้เรากำลังลงใต้ นะ ที่มานี่ก็ยังไม่มีโอกาสไปเที่ยววัดเลยนะนวัด
ยังครับ
อย่าง
วัดวัดพนมเปญไม่น่ามีอะไร
เดี๋ยว เออ
โดยมากเราไปทางเสียมเรียบ
เออ
นครวัดนคร
เดี๋ยวจะให้ให้พี่ฮาร์ดพาไป นครวัดอยู่ นครวัดนครธมเลยนะ
ครับแต่ต้องซื้อตั๋ว
เออ เพื่อ วันดีคืนดีได้พาสมาชิกพัดโกมาเที่ยวบ้างนะบอลนะ หรือจะไปให้มันเออกระเลือกว่านั้น
สมาชิกพัดโกชอบแสงสี
โอ้เจ้าเสีย ตะวันแดงงั้นเหรอ
ใช่
ตะวันแดงลงเบียร์งั้น โอ้ย
ให้มาประวัติศาสตร์ไม่ชอบ
เออ ว่าต้องต้องล้ำยุคใช่ไหม
ใช่
เนี่ย เหมือนนั่งรถถังเลยพี่ฮาร์ดยางพี่อะ เนี่ยครับคือบรรยากาศ ฝนก็ตกอยู่เรื่อยเนาะ ยังไม่หมดหน้าฝน
ยังยังนะ
ยังไม่หนาวเลยก็ ร้อนอย่างกับตู้อบ เป็นไงบอสเมื่อคืนเนี่ย แอร์เย็นดีไหมโรงแรม
แอร์ไม่นอนแอร์ก็ไม่ค่อยเย็นมารถแอร์ก็ใช้ไม่ได้
<laughs> โอ้ไม่ใช่ถ้าถ้ารถเย็นเนี่ยเดี๋ยวปรับ balance ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวร่างกายไม่ สุขภาพไม่ค่อยดี
บอกทริปทริปนี้นี่น้ำหนักลงแน่นอน
<laughs> เอาสองโลหรือสามโล
เพราะว่า เผาเหงื่อทุกวัน
<laughs> เนี่ยเรากำลังเดินทางนะครับ การสัญจรไปมาก็พอๆกับเมืองไทยนั่นแหละนะครับ
ถนนดีถนนดี
เออถนนดี ช่วงนี้ ใกล้ด่านบ้านแหลมเนาะไปนี่เนาะ
ครับ
ด่านบ้านแหลมด่านผักกาดใช่ไหม ด่านผักกาดสองด่าน บ้านแหลมสอยดาว
อ่าปอยเป็ดก็ได้ทางนี้มันเชื่อม
ออกปอยเปตก็ได้นะครับแถวสระแก้วแถวนี้เนาะ
ครับ
อืม
นี่
ก็นี่อะไรอนุสาวรีย์อะไรเนี่ย เห็นนี่เนี่ย
ปะโกปะแก้ว
อันนี้โดยมากจะเป็นเขาเรียกว่าประจำเมือง
ปะโกปะแก้ว
อืม โอ้
แต่ละเมืองของกัมพูชาเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับ
นี่ฮะ
สัญลักษณ์ ที่เป็นรูปเทวรูปบ้างเป็น สถาปัตยกรรม เหมือนกับเป็นเอกลักษณ์ของเมือง แต่ละเมืองไม่เหมือนกัน
อืม แต่ที่แน่ๆทุกเมืองต้องมีปตท
ยังยังไม่ถึงขนาดนั้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเย็นแล้วเย็นแล้วเย็นแล้ว
<laughs> เย็นแล้วใช่ไหมเย็นแล้วเอาขึ้นเอาขึ้น
อ่าเย็นแล้วเยอะโอเค
แอร์จะมาเป็นช่วงๆนะครับ
เราจะเย็นอยู่ประมาณห้านาทีนะครับแล้วก็จะร้อนอีกสิบกว่านาที รุ่นนี้รุ่นประหยัดออโต้ เขาบอกว่า ทำงานอย่าไปซีเรียสกับอุปสรรค เพราะปัญหามีมาให้แก้ทุกวัน
อืม
ก็แก้ไปตามสถานการณ์หน้างาน
ก็ นี่ก็หนึ่งคลิปครับในการเดินทางเข้าสู่หน้างานของ ทีมงานของบริษัทพาสโก
วันนี้เราก็จะไปให้ ให้ความรู้ด้าน ผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตร
เออ
ที่เมืองอะไรนะฮะ
กำปงชนัง
เรียกยากมากเลยกำปงชนัง กำปงชนัง
เออ
แคทกำปงชนัง
พรุ่งนี้เราก็จะอยู่พนมเปญหนึ่งวัน
ครับ
หลังจากนั้นเราจะเดินทางเข้า
เสียมเรียบ
เสียมเรียบ ไป สัมมนา กับสมาชิกพาสโก แล้วก็ อยู่เสียมเรียบประมาณสามวัน
ครับ
ก่อนที่เราจะเดินทางกลับเข้า ประเทศไทย
กทม
จากสนามบินเสียมเรียบ ซึ่งซึ่งตอนนี้สนามบินเสียมเรียบกำลังจะกลายเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าสุวรรณภูมิ
อืมครับจะเป็น
จะเป็นศูนย์กลางบิน
จะเป็นอินเตอร์เลยฮะ
ใช่ จะเป็นศูนย์การบินแห่งใหม่ที่ ที่ใหญ่กว่าสุวรรณภูมิ
อืม
เห็นเขาเคลมว่าใหญ่ที่สุดใน
เอเชียน
ในในในอาเซียน
ครับ
เพราะว่าเฉพาะถนนถนนที่เข้าไปกี่กิโลนะ
จากเสียมเรียบไปใช่ไหม
ไม่ถนนที่ถนนที่วิ่งเข้าสนามบินอ่ะ เป็นสิบกิโลแล้วมั้ง
ห้า
ที่เป็นเสาที่สวยอ่ะ
นั่นแหละเป็นโอ้ยเป็น สามสิบกิโลจากนั้นไป
โอ้โห
ถ้าจากเมืองเสียมเรียบไปก็ห้าสิบกิโล
ครับ
จากทางเข้าสนามบินนะสามสิบกิโล
อืม
ที่เป็นถนนใหญ่ๆแบบเสาสวยๆโอ้
นั่นแหละสามสามสิบกิโล
ไม่ธรรมดา
ครับ ในเมืองไทยนี่ต้องเถียงกันก่อนนะ
เออเราไม่คุยการเมืองฮะ
<laughs> ต้องไม่ เออ เออ เดี๋ยวก็จะหาว่ามามาอยู่กัมพูชาก็ว่ากัมพูชาดี
ตอนนี้เมืองไทยเรา ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับแค่เงินหนึ่งหมื่น
เออ
นอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรฮะ
เออเถียงกันไม่จบ
ไม่จบฮะ
เออ
ปัญหาเล็กน้อยมาก
ครับ
เมืองไทยปัญหาแค่หนึ่งหมื่น
เนี่ยเนี่ยโรงงานโรงงาน
ไอ้นี่เป็นโรงงานนะครับเป็นเป็นตลาดเป็นโรงงานนะครับเป็นโรงงานอะไรเอ่ย
โรงงาน อะไรก็ไม่รู้
โอ้แอร์เย็นแล้ว
แอร์เย็นแล้วนะครับอ่ะ
ก็ข้างหลังตายไปแล้วมั้ง
ก็เป็นตลาดนี่เมืองอะไรเนี่ย
นี่ก็เขตกำปงชนังแล้วแหละ
ยังเลยเลย
เออกำปงชนังใกล้จะถึงแล้ว
นี่เรา ยังนี่เราออกมาผมว่าน่าจะยังไม่ถึงหกสิบโล
ใช่ไหม
เลยหก
เหลือชั่วโมง
เลยหกหกหกสิบเจ็ดกิโล
หกสิบเจ็ดกิโล แหมถ่ายแม่นเลยนะไม่ได้ดู
เหลืออีก
อ่ะนี่ครับ เอสนะครับ อันเนี้ย ผมว่าผมผ่านการขับรถมาหลายประเทศเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่กัมพูชาเนี่ยไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าแตะไม่กระทั่งพวงมาลัยครับ
ข้อแรกเลยถนนกัมพูชาแคบ
ครับแล้ว เขาไม่มีไฟแดงอ่ะ
ใช่
<laughs> ก็สามารถไปได้เลยโอ้โหสุดยอดจริงๆ
ข้อที่สอง ข้อที่สองก็คือที่สำคัญที่สุดคือรถมันเยอะ
เออนี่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 ดูพ่วงนี่พ่วงมอเตอร์ไซค์นี่ นี่นะ นะเมืองไทยไม่มีนะครับที่นี่เป็นกระบะเบ้อเริ่มเลยเนี่ยเนี่ยฮะนี่เลยครับเห็นไหม
ครับผม
นี่ครับโอ้ครับ
ครับ นี่ผมเดินทางอยู่ว่าไงพี่
อ่ะ คลิปนี้ นะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ รอชมคลิปหน้านะครับ
เข้าไปเข้า เข้าไปได้เลยครับบอกบอก
โปชนังนะครับ
คุณชนวนบอกว่าบอสให้